สวัสดีครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง YouTube ตองร้อยล้อนะครับ สำหรับคลิปนี้จะพามาดู รถขุดเจ้าคุณปู่กันบ้างครับ มาดูเจ้า HITACHI ครับรุ่นหนึ่ง สอบถามไปยันเจ้าของรถเขาก็บอกว่ารหัส UH04 ครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ถ้าบอกผิดก็ต้องขออภัยด้วยครับ เก่ามากครับพี่น้องรุ่นนี้ รุ่นหนึ่งแท้ๆเลยครับนี่ ดูแต่ โอ้บูมอาร์มนี่เสียงดังมากครับ อันนี้เขาก็กำลังจะ clearing นะพี่น้อง น่าจะ clearing ตรงนี้ครับนี่ เคลียร์พวกกิ่งไม้ไผ่ครับก็จะขุดสระตรงนี้อีกลูกหนึ่งนะ โอ้สุดจัดครับนี่ อายุอานามนี่ไม่ใช่น้อยๆเลยครับ คนขับก็ฝีมือมากครับนี่ เมื่อกี้นี่ผมยืนดูเขาทำงานนี่โอ้สุดยอดเลยครับ control นี่สับกันแทบจะมือจะพันกันเลยครับนี่ โอ้ทางก็ ค่อนข้างลื่นครับ เมื่อวานฝนตกครับ โอ้ สุดมากครับสำหรับทีมงานแสงไทย อันนี้น่าจะแต่งขอบตาก่อนครับ เพิ่งขุดเสร็จครับ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกมุมหนึ่ง
ออกบูทจะเปลี่ยนบูท เปลี่ยนโซ่มันหลวมหมดแล้ว
อ๋อ แท็กฝั่งนี้รวมมาฝั่งนู้นอีกเนาะ โอ้ทำไมเดินริมแท้ระวังเด้อนี่ โอ้ระวังหกล้อเข้าครับ ไอ้จะขุดตรงนี้อีกลูกหนึ่งนะครับนี่
ไม่เขาต่อไปเรื่อย
อ๋อฝั่งนี้คือไม่แล้ว
ๆตอนนี้หมดแล้ว
แค่แต่งขอบไปเฉย
ครับ แต่วันนี้ไม่ได้มาขยับรถให้เขา
อ๋อ
มันยากไอ้ตีปลานั่นนะนั่นน่ะ
รถคันเล็กรอมตียาก ไข่ก็คอไม่ใช่น้อยๆนะ
ไอ้เขารถใหม่รถไว
ครับ
ไอ้เราโมเดลตีปลาเดี๋ยวไว้
ธรรมดาเลยป๋าตามกำลังแล้วเนาะ
ครับ
เขากำลังมากกว่าเราเลย รั่วหมดแล้วนะตรงน่ะข้างบนน่ะบูมอ่ะ พอนี่อาจจะตัด slope ขึ้นใหม่ด้วยเนี่ย
แต่งนิดนิด
ยอมรับเลยอ่ะคนขับอะฝีมือมากเลย นี่เพื่อนๆซูมดูนะครับดูในกระจกนะครับ ดูเขาสับ control ครับ มือแทบจะพันกันอยู่แล้วนะ อันนี้ก็แต่ง slope ครับ เดี๋ยวแต่ง slope แต่งขอบข้างๆ โอ้ พี่น้องคอยดูนะ ผมจะซูมให้ดูนะตรงหัวเก๋งอ่ะ โอ้จะดับรถจะดับ เจออะไรพี่น้อง เจอลูกรังครับ ดู control เขา ดูก็สับ control ดิ เวลาบังคับรถนี่มือแทบจะพันกันเลยครับ โอ้ ยับยับ ปั๊มนี่ <laughs> ปั๊มหอนสุดๆเลยครับปั๊ม เจอลูกรังเนาะ โอ้ โหดูเสียงอ่ะน่ากลัวมากเลยอ่ะ อันนี้ลูกรังครับลูกรังล้วนๆเลย สอบถามไปยังเถ้าแก่วันนี้ยังไม่ขุดนะครับวันนี้ยังไม่ขุดสระ แต่ว่าจะแต่ง slope ข้างๆก่อนนะครับ ดึง slope ใหม่ เนี่ยครับดูผลงานนะครับ ยอมรับว่าคนขับนี่เซียนมากครับ ดูดึง slope ได้สวยจนนะดู อันนี้ก็กำลังจะดึง slope ครับนี่ HITACHI ครับรุ่นนี้รุ่นหนึ่งนะ HITACHI รุ่นหนึ่ง เอวก็หลวม เอวก็หลวมหมดแล้วครับ boom arm นี่ก็หลวมหมดเลย ดูอ่ะเหมือนจะระบีอัดไม่เข้าแล้ว ว้า เอาว้า ว้า เหนื่อยแทนเลยครับ ฟังเสียงเหนื่อยแทนเลย คนขับนี่ถ้าไม่ฝีมือจริงนี่ขับไม่ได้นะครับนี่ ถ้าไม่เซียนจริงๆเนี่ย control อะไรนี่หลวมหมดครับเป็น control ยาวเลยนะรุ่นนี้ บังคับยากด้วย กระตุงอ่ะ นี่เจอตะตุงอีกแล้วครับวันนี้ สวัสดีครับตะตุง <laughs> โอ้เจอกันอีกแล้ว เจอกันอีกแล้ว โอ้ย
ไม่มาไกลเลย
อีมาไกลไรบ้านผมอยู่ตรงนี้เอง
อ๋อไม่ได้อยู่กระสังหรอ
บ้านผมอยู่ในตลาดสดประโคนชัยเด็ก
ว่า
ครับ
ช่องอะไรวะเนี่ย
ตองร้อยล้อ
ฮะ
ตองร้อยล้อ
200 ล้อ
ครับผม
ว่าทำไมมีเยอะเลย มี100 ล้อเลยนะ
<laughs> มีร้อยล้อเลย
อันนี้ทีมงานใครอ่ะ
อันนี้แสงไทยครับ อันนี้ของแสงไทย
แสงไทย
ฝั่งนู้นของเสียวาบ
อะไรนะ
เสียวาบบ้านไทรอ่ะ ครับผม ตะตุงครับมาจากบ้านกรวด ช่อง YouTube ดัมกรีนครับช่องนี้ มาถ่ายโซนประโคนชัยครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นทีมงานเสียวาบนะครับฝั่งนู้น เปิดบอลไม้ครับฝั่งนู้น อันนี้ก็ ทีมงานแสงไทยครับ แต่วันนี้เขาไม่ได้ขุดสอบถามไปยังเท่าแก่แล้ว วันนี้มาแต่ง slope 6 ล้อก็หยุดครับ วันนี้ดึง slope ก่อน โอ้เดินไปนู่นละ เกกาครับดันออกก่อน เห็นแต่เก่าๆอย่างนี้นี่มีแอร์ด้วยนะครับไม่ธรรมดา เครื่องก็เห็นเถ้าแก่บอกเพิ่งวางใหม่ครับวางมาใหม่เป็นเครื่องอีซูซุ แต่ก็ไม่รู้ว่าใหม่ยังไงนะ อาจจะใหม่หลายปีได้แหละ อยู่กับ เถ้าแก่นี้ประมาณ5 ปีครับ สอบถามเถ้าแก่แล้วซื้อมาได้5 ปี ซื้อต่อเข้ามานะครับ พอได้ทำงานพอได้ขุดครับ เป็นงานก็หน้างานก็ไม่ค่อยรีบครับคือใจเย็นไปเรื่อยๆ สู้รถใหม่ๆเขาไม่ได้หรอก แต่ก็ได้งานครับ คนขับก็ใจเย็น อันนี้ก็น่าจะเคลียร์ กอไผ่ข้างหน้าออกก่อนครับ เพื่อที่จะแต่ง slope ไล่ถอยหลังมา ข้างหน้าก็ต้นไผ่เพียบเลยครับเขาตีกองไว้ โอ้ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ ไว้เจออะไรใหม่ๆเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับ <laughs> โอ้อันนี้แปลกมากเลยไม่เคยเห็นเลยนะครับรุ่นนี้ โอเคครับไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ